มาเดินดูอะไรวันนี้
วันนี้มาเดินชมสวนทุเรียน
จะได้ดอกไหมเนี่ยปีนี้
ได้สิ ดูนะคะ อันนี้ต้นพร้อมนี่แหละ อันเนี้ย ถ้าเราปลูกก่อน
ตัวนี้เข้า5 ปีเหรอ4 ปี
5 ปี
4 ปีกว่า
4 ปีกว่า 5 ปี
นี่ใบ
มีใบนี่ดูต้น แข็งแรงนะคะ พร้อมที่จะเอาลูกแล้ว ปีนี้น่าจะเอาลูกได้ หลายต้น
อันนี้ต้นหนึ่งมีความสูง6 เมตร 6-7 เมตร
มันไม่เท่ากันนะคะ แปลงนี้เพราะว่า มันปลูกแล้วก็ทิ้ง แล้วก็เริ่มมาปลูกใหม่ เมื่อก่อนมันจะเป็นปาล์มหมดเลย แล้วเราก็ทยอยปลูกข้างบนเขา แล้วก็ข้างล่าง เมื่อก่อนเป็นสวนปาล์มเราล้มใช้แมคโครล้มสวนปาล์มแล้วก็ขุดร่องน้ำมันเป็นที่นาเก่า นะคะแล้วก็
แต่ก่อนหน้าที่เราจะล้มปาล์มนี่คือเราปลูกไปแล้ว
ปลูกไปแล้ว
มันก็จะไม่เป็นแถวเป็นแนว
ใช่ มันก็จะตายบ้างไม่ตายบ้าง
ว่างตรงไหนก็ปลูกตรงนั้น ส่วนนี้ก็จะปลูกก่อนนี่จะประมาณนี้ พร้อมที่จะเอาดอกปีนี้ มาดูกันว่า จะได้ดอกไหม พามาชม นี่ใบเขียวๆเข้มๆ พร้อมที่จะเอาดอกหรือยัง นี่ ก็ประมาณ10 ต้นแปลงเนี้ยต้นที่จะเอาดอกได้แล้ว
ฝั่งนู้นก็จะเสมอหน่อยเพราะว่าเราล้มปาล์ม
อันนั้นเราปลูกรุ่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ แต่เราขุดคูน้ำเนาะขุดคูน้ำรอบสวนเลยค่ะ ก่อนที่เราจะยกบ้าน
เพราะว่าน้ำท่วม
ใช่ มันเป็นที่นาเก่าไงคะ ถึงทีนี้ตรงโคกก็จะปลูกสตอ กระท้อน มะม่วง แล้วก็เงาะนะคะ เอาไว้ผลไม้ในสวนที่กินผลไม้ด้วย แล้วก็จะมีกล้วยหอม ที่สับวางนะคะ ระหว่างป่าทุเรียนก็ได้กิน กล้วยน้ำว้า กล้วยเล็บมือ เอาไว้กินแล้วก็มีมะพร้าวน้ำหอม ปลูกขอบบ่อแต่ยังไม่ได้กินเลยค่ะ
ทำท่าจะออกดอกอยู่
ยังไม่เป็นลูก
อันนี้ ปี2 ปีต้นนี้
ถึงอ่ะ2 ปีแล้วนะ
ปีกว่าเข้าปีที่2อ่ะ
เข้าปีที่2
กำลังแตกยอดฝนเยอะไง ยอดมาเยอะยอดมาบ่อย ที่ยกโคกนี่ก็คือเป็นรุ่นเดียวกันหมดมีต้นนี้เหลืองกับเพื่อนนี่ต้นนี้ไม่ค่อยจะโต
บวชพระ
อันนี้ก็เหมือนจะตายต้นหนึ่งก็มาปลูกคู่ดันขึ้นทั้งคู่ นี่ส่วนนี้ก็จะประมาณนี้แหละ พามาดู นี่ก็เป็น อันนี้ให้ลูกชายมาตัดหญ้าให้ ไม่รู้ว่าเขาตัดหญ้ายังไง
ตัดกิ่งทุเรียนด้วย
<laughs> กิ่งทุเรียน นี่อีกกิ่งหนึ่งมันขึ้นไปสองกิ่งมันเบี่ยงยังไงนี่ เขากำลังหัดตัด เนี่ยเสียหายเลย
โอ้โห ดู สูงเข้าหัวมันเหวี่ยงไงเนาะ
ลูกชายเขา ตัดหญ้า <laughs> แล้วก็นู่น
ทับทิมสยาม
ชมพู่ ไปแล้ว
เหลือแต่ตอเลยค่ะมันจะขึ้นเปล่าไม่รู้
กระท้อนเราปีนี้ก็มีดอกแล้วนะ เดี๋ยวซูมให้ดู เริ่มดอกเริ่มมาแล้ว ให้ยอมนะตรงไหนวะเนี่ยเห็นไหม เริ่มมีดอกแล้ว ดอกอยู่ประมาณ10 ช่อแล้ว เดี๋ยวจะได้กินแล้ว อันนี้ก็คือ
ตอนปลูกตอนซื้อมาเขาบอกว่าละไมสั่งเขาว่าละไม2ต้นกระท้อน2ต้น แต่
แม่ค้าเข้าใจผิดเขาเลยหยิบแต่กระท้อนให้
หยิบกระท้อนมาค่ะ
แล้วเราก็มาเถียงกันอยู่
2 ต้นนี้คิดว่าเป็นละไม
2-3 ปี
<laughs>
จนมันเป็นลูกละไมออกมาเป็นลูกกระท้อน
ละไมออกมาเป็นลูกกระท้อน
ฝั่งนู้นก็ ปลูกหลายรุ่นอยู่เหมือนกัน มีหลายสายพันธุ์ สายพันธุ์ละ ต้นสองต้นเอาไว้กินแบบแปลกๆอันนี้ลากไปแล้วนี่ต้นนี้ เหลือง
เน่า
น่าจะมีปัญหาละ
แปลงนี้มันชื้นเยอะมันค่อนข้างทำยาก
นี่ก็มีกล้วยข้างบ้าน ฝรั่งกิมจูกี่ต้น
3ต้น4ต้น มีขนุน
แล้วก็มีขนุน สารน้ำผึ้งอันนี้เป็น น่าจะ
ไม่รู้พันธุ์อะไรแต่มันใบเล็กๆนะ
เป็นพวกอะไรอ่ะ
ใบกระเต้งเลย
ไม่ใช่นกหยิบมันน่าจะสายพันธุ์อีกอะไรอ่ะไม่มีอะไรมั่งอ่ะ
ไม่รู้ค่ะจำไม่ได้
ไม่ใช่หมูแน่นอนไม่ใช่หมอน
แปลงนี้จะหลายสายพันธุ์นะคะที่ซื้อมา
ไม่รู้ เนี่ย อันนี้เป็นสายพันธุ์อื่นไม่ใช่หมอนแน่นอนอันนี้ใบหมอนไหมอันนี้ใบหมอน
นั้นใบหมอน
ส่วนอันนี้จริงๆเขาจะตายแล้วเนี่ยมันปลูก 3-4 ปีแล้วมันไม่โตมันเกร็งอยู่ ก็เลยยกโคกมาปลูกคู่กัน
มันดันเป็นทั้งสอง
พอมันอิจฉากันมันก็เลยโตเลยทีนี้ แปลงนี้ก็ประมาณสัก10 ต้นที่จะเอาผลผลิตปีนี้ได้ก่อน นี่เย็นๆก็มาเดินเหยียบ หญ้าให้ลิ้นกัด
อันนี้มะนาวข้างบ้านเรา ลูกใหญ่
ก็ได้กิน ปลูกไว้ข้างบ้าน นุ่นขนุนลูกแตกละ
ผักมันก็รุมสูงเลยนะอันนี้ก็
ยอดเลย
ยอดมันปู
มันปู
ส่วนอันนี้ก็ ยอดกาหยู ส่วนอันนี้ก็ส้มจี๊ด
สมจิต
ส้มจี๊ดลูกใหญ่ด้วยนะคะไว้ใส่ปุ๋ยอันนี้ก็จะเป็น
ไว้ทำน้ำพริก
มะตูม
มะตู มอินตาลเดีย เนี่ยพอฟันไม้ออกให้มันก็จะแตกยอดดีแล้วเนี่ย
แตกยอดดี ยอดอ้วนอยู่ ผักของเราก็มีพอได้กินอยู่
ก็ อันนู้นข้างบนนู่นเลยมะยม
มะยม
มะละกอ
มะละกอชมพู่แล้วก็
ชมพู มะม่วง แล้วก็เงาะอีก2ต้น
ที่สำคัญเรามีกระท่อม <laughs> กระท่อมข้างบ้าน
พืชสมุนไพร ไว้กินแก้เจ็บท้อง นี่ก็ เข้าบ้านละตอนนี้มาดูฝั่งหน้าบ้านนี่ดอกไม้ หลังบ้าน สีม่วงลอยม่วงลอยเลยเนี่ย สีม่วงลอย นี่ก็จะมี ข้างหน้านี้ก็จะมี เงาะ มี2ต้น ปลูกไว้กิน แล้วก็แซมด้วยทุเรียน เบียดกันขึ้นแล้วก็มะม่วงเขียวใหญ่ลูกเบ้อเร่อเลยลูกมะละกอนี่แหละ ก็รวมๆประมาณนี้บ้านสวน ของเรา วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อน อัปเดตให้เพื่อนๆได้เห็น เดี๋ยวมาอัปเดตกันใหม่นะครับสวัสดีครับ